ปราสาทภูมิโพนหรือภูมิโพน Temple เป็นโบราณสถานสำคัญของจังหวัดสุรินทร์ ข้อมูลสรุปสำคัญเกี่ยวกับปราสาทภูมิโพน ที่ตั้งตั้งอยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา บนแนวสันเขาพนมดงรัก พิกัด บ้านภูมิโพน ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ อยู่ไกลจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม จุดยุทธศาสตร์สำคัญ ยุคสมัยที่สร้าง สร้างในสมัยอาณาจักรขอมโบราณ ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ศิลปะที่ใช้เป็นแบบบาปวน บาปวนสไตล์ และมีอิทธิพลแบบแขลง แขลงสไตล์ ซึ่งพบได้ในยุคต้นของเมืองพระนคร นครวัดนครธม โครงสร้างและรูปแบบสถาปัตยกรรม ประกอบด้วยอาคารประธานหนึ่งหลัง และสิ่งก่อสร้างล้อมรอบ วัสดุก่อสร้าง หินทราย และศิลาแลง มีสระน้ำและแนวกำแพงแก้วล้อมรอบ แสดงถึงการใช้ประโยชน์ในพิธีกรรมศาสนา ลักษณะการวางผังมีความสัมพันธ์กับทิศตะวันออก ทิศแห่งศาสนาในวัฒนธรรมเขมร จุดประสงค์ในการสร้าง คาดว่าใช้เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู ไสยวนิกาย สำหรับประกอบพิธีกรรมบูชาเทพเจ้า โดยเฉพาะพระศิวะ อาจเป็นจุดพักของกองคาราวาน หรือสถานที่ปฏิบัติธรรมของนักพรตในเส้นทางโบราณผ่านพนมดงรัก ความสำคัญทางประวัติศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์ อยู่ในเส้นทางเดินเท้าโบราณ Ancient Route จากที่ราบสูงอีสานสู่เมืองพระนครเขมรโบราณ มีบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ในยุคปัจจุบัน เนื่องจากอยู่ใกล้ชายแดน ในบางช่วงของประวัติศาสตร์ร่วมสมัย มีบทบาทในการสังเกตการชายแดน และการปะทะระหว่างฝ่ายไทยกัมพูชา วัฒนธรรมท้องถิ่นและตำนานที่เกี่ยวข้อง ชาวบ้านมีความเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีเทพเจ้าภูมิโพนคอยปกปักรักษา มีการจัดพิธีบวงสรวงในบางโอกาส เช่น ศาสตร์เดือนสิบ หรือพิธีไหว้ครูประจำปี ขอเปรียบเทียบศิลปะของปราสาทภูมิโพนกับปราสาทอื่นในแนวพนมดงรัก เปรียบเทียบศิลปะ ปราสาทภูมิโพนกับปราสาทอื่นในแนวพนมดงรัก ประเด็นเปรียบเทียบ ปราสาทภูมิโพน ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทเขาพระวิหาร ปราสาทบ้านพลวง ศิลปะหลัก บาปวน บี เอ พี ยู เอ็น บวกคลัง เค แอล อี เอ เอ็น จี บาปวน B A P U N แบบเรียนพระเอวิหาสไตล์ บวกบาปวน บารายท้องถิ่น ศิลปะรองหรือวัสดุ หินทรายบวกศิลาแลง หินทรายบวกศิลาแลง หินทรายเนื้อละเอียด ศิลาแลงเด่นชัด ยุคสมัย ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ศาสนา ฮินดูไสยวนิกาย ฮินดูไสยวนิกาย ผสมผสานฮินดู พุทธมหายาน ฮินดู ผังสถาปัตยกรรม องค์ปราสาทประธานเดี่ยว มีสระน้ำล้อมรอบ องค์ปราสาทประธานใหญ่บวกอาคารเสริม ปราสาทประธานตามแนวแกนผา องค์ปราสาทเดียวมีแนวคูน้ำ ลวดลายประดับ เรียบง่าย มีลวดลายบัวคว่ำบัวหงาย หน้าบันลวดลายเทพเจ้าชัดเจน ลวดลายประณีต พุทธและเทพพราหมณ์ ลวดลายหยาบแต่แสดงพลังแบบท้องถิ่น บริบทภูมิประเทศ ที่ราบใกล้แนวเขา บนจุดผ่านแดน สันเขาพนมดงรักตรงชายแดนโบราณ ยอดเขาสูงมองเห็นได้ไกล ที่ราบใกล้ชายแดน ฝั่งกัมพูชา บทบาทยุทธศาสตร์หรือการค้า จุดพักคาราวาน บนเส้นทางโบราณ ประตูผ่านเขาตรงชายแดนโบราณ จุดควบคุมชายแดนสำคัญ สถานีพักคาราวานในป่า สรุปความแตกต่างสำคัญ ปราสาทภูมิโพน โครงสร้างเรียบง่าย แสดงถึงช่วงรอยต่อ ระหว่างศิลปะ เคลิงไปสู่บาปวน วางตัวเป็นจุดแวะพัก หรือประกอบพิธีกรรมในเส้นทางข้ามเขา รูปแบบสถาปัตยกรรมแบบอนุรักษ์นิยม ไม่มีการขยายองค์ปราสาทมาก ปราสาทตาเมือนธม ใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดในกลุ่มปราสาทชายแดนสุรินทร์ศรีสะเกษลวดลายละเอียดกว่า แสดงถึงยุคพัฒนาเต็มที่ของศิลปะบาปวน วางตำแหน่งเป็นประตูชายแดนหลักโบราณ ปราสาทเขาพระวิหาร ศิลปะชั้นสูงระดับราชสำนักเขมร ลักษณะภูมิประเทศส่งเสริมความศักดิ์สิทธิ์ เป็นทั้งสถานที่ประกอบพิธี และสัญลักษณ์ของอำนาจรัฐ ปราสาทบ้านพลวง แม้จะไม่ยิ่งใหญ่ แต่แสดงรูปแบบท้องถิ่นที่ดัดแปลงศิลปะบาปวนให้เรียบง่าย บ่งชี้การกระจายของอำนาจศาสนาออกนอกศูนย์กลาง ภาพรวมสถาปัตยกรรมกลุ่มพนมดงรัก เส้นแนวชายแดนพนมดงรัก มีความหลากหลายทางศิลปะ เพราะเป็นแนวกระจายอำนาจจากเมืองพระนคร สู่เมืองชายแดน ปราสาทแต่ละแห่งสะท้อนหน้าที่เฉพาะ เช่น พิธีกรรมศาสนา เขาพระวิหารตามเมือน ที่พักผู้เดินทาง ภูมิโพน บ้านพลวง ด่านเก็บสวย หรือด่านควบคุมการค้า ตามเหมือนธม รายงานกรมศิลปากร ข้อมูลสำคัญ ปราสาทภูมิโพนได้รับการสำรวจและขุดแต่งอย่างเป็นทางการ โดยหน่วยศิลปากรที่ หก ในปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และได้รับขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานตั้งแต่ปี พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ชิ้นส่วนจารึกพบสองชิ้น ได้แก่ จารึกสรแปดและสรเก้า เป็นหินทรายจารึกตัวอักษรปัลลวะ ภาษาสันสกฤต ซึ่งนักโบราณคดีวิเคราะห์และตีพิมพ์ในวารสาร ศิลปากร ปีที่ สามสิบสอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด การกำหนดอายุปราสาท สะท้อนจากรูปแบบอักษรปัลลวะ จัดอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ราว หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีที่ผ่านมา รายงานสรุปผลจากปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชี้ว่า ปราสาทนี้มีการก่อสร้างอย่างน้อย สอง ช่วงสมัย ปราสาทอิฐหลังใหญ่และหลังเหนือสุด สร้างในช่วงแรก สิบสองถึงสิบสาม อีกสองหลังสร้างขึ้นภายหลัง แต่อายุไม่แน่นอน ลักษณะสถาปัตยกรรมและวัสดุ ประกอบด้วย โบราณสถานสี่หลัง ปราสาทอิฐสามหลัง และปราสาทศิลาแลงหนึ่งหลัง ซึ่งปราสาทอิฐหลังใหญ่ถือว่าสมบูรณ์ที่สุด ใช้วัสดุก่อสร้างจากอิฐไม่ส่อปูน หินทราย และศิลาแลง แสดงให้เห็นถึงยุคศิลปกรรมเขมรแบบเจนละตอนต้น ภายในปราสาทประธาน มีท่อสมสูตร ช่องน้ำมนต์ ต่อออกจากแท่นรูปเคารพ บ่งบอกถึงฟังก์ชันในพิธีกรรมฮินดูนิกายไสวะนิกาย จารึกโบราณ จารึกสรแปดและสรเก้า ใช้ตัวอักษรปัลลวะ ภาษาสันสกฤต และแตกหักชำรุด ข้อความไม่สมบูรณ์ แต่เพียงพอให้วิเคราะห์อายุของปราสาทอย่างชัดเจน ผู้ตีพิมพ์คือ อาจารย์ชะเอมแก้วคล้าย โดยตีพิมพ์ในวารสารศิลปากร ปีที่ สามสิบสอง ฉบับกรกฎาคมถึงสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คุณค่าต่อชุมชนและวัฒนธรรมท้องถิ่น จากงานวิจัยของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สะท้อนคุณค่าหลักดังนี้ คุณค่าทางศาสนา จิตใจ ปราสาททำหน้าที่ถ่ายทอดศาสนาพราหมณ์ฮินดูในอดีต ส่วนในปัจจุบันกลายเป็นที่พึ่งทางจิตใจและศรัทธาของชุมชนชาวพุทธไทย เชื้อสายเขมร ในตำบลดม คุณค่าทางเศรษฐกิจและท่องเที่ยว ปราสาทส่งเสริมงานท้องถิ่น สร้างรายได้จากการท่องเที่ยว และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อป ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น งานหัตถกรรมและของที่ระลึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ปราสาท คุณค่าทางวัฒนธรรมและชุมชน เป็นศูนย์รวมของศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น ตำนานนำวิถี ภาษาเขียน ผี และประเพณี เช่น ไหว้ผีตาปราสาทในเดือนสิบ เพื่อขอพรและความสงบสุขในชุมชน สรุปข้อมูลเชิงลึก หมวดหมู่ รายละเอียด ยุคสมัยสร้าง พุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ราว หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีที่ผ่านมา วัสดุและโครงสร้าง อิฐไม่ก่อปูน หินทราย และศิลาแลง สี่หลัง ฟังก์ชันดั้งเดิม พิธีกรรมศาสนาฮินดูไศวนิกาย หลักฐานจารึก สอง ชิ้น สรแปดและสรเก้า ภาษาสันสกฤต ปัลลวะ คุณค่าปัจจุบัน จิตใจ ศาสนา วัฒนธรรม เศรษฐกิจท้องถิ่น
ข้อมูลต้นฉบับจากฐานข้อมูลจารึกในประเทศไทย จารึกปราสาทภูมิโพนสอง สรแปด พบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยหน่วยศิลปากรที่ หก ที่ปราสาทภูมิโพน ตำบลดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จารึกเป็นหินทราย มีอักษรปัลลวะ ภาษาสันสกฤต ขนาดประมาณ แปดคูณสิบสี่ เซนติเมตร มีหนึ่งด้าน สามบรรทัด ทางกรมศิลปากร ส่งสำเนาให้กองหอสมุดและตีพิมพ์ใน ศิลปากรปีที่ สามสิบสอง ฉบับที่ สาม กรกฎาคมถึงสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จารึกปราสาทภูมิโพนสาม สรเก้า พบในช่วงเดียวกัน และตีพิมพ์ในวารสารเดียวกับสรแปด มีอักษรปัลลวะ ภาษาสันสกฤต จำนวนหนึ่งด้าน สองบรรทัด ขนาดประมาณ สามจุดห้า คูณ สิบจุดห้า เซนติเมตร เนื้อหาจารึกโดยสังเขป ข้อความขาดสมบูรณ์ทั้งสองชิ้น จึงไม่สามารถอ่านแปลแบบเต็มรูปได้ แต่จากการวิเคราะห์รูปแบบอักษร ปัลลวะ เปรียบเทียบกับจารึกอื่น เช่น จารึกทรัพย์จำปา เมืองศรีเทพ และดอนเมืองเตย จึงกำหนดอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีที่ผ่านมา แม้ไม่มีข้อความที่ชัดเจนปรากฏ แต่มีความเป็นไปได้ว่า เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมศาสนา หรือการอุทิศแด่เทพเจ้า ซึ่งเป็นลักษณะทั่วไปของจารึกประเภทนี้ในยุคนั้น สรุปสั้นข้อมูลสำคัญ รายการ รายละเอียด ทะเบียนจารึก สรแปดและสรเก้า วัสดุ หินทรายแตกชิ้น อักษร ภาษา ปัลลวะสันสกฤต ขนาด สรแปด แปดคูณสิบสี่เซนติเมตร สามบรรทัด สรเก้า สามจุดห้าคูณสิบจุดห้าเซนติเมตร สองบรรทัด เนื้อหาจารึก ข้อความไม่สมบูรณ์ แต่แสดงถึงช่วงยุคสมัยและบริบทศาสนา อายุ ตามอักษร พุทธศตวรรษที่ สิบสอง รุ่นจารึกประเภทเจนละ